ถอดเสื้อออกซะ ตอนนี้อากาศมันร้อน สามสิบแปด องศา ถ้าฉันกับเพื่อนดูหนังเสร็จ แล้วคุณยังยืนอยู่ตรงนี้ ฉันจะตกลงเป็นแฟนกับคุณ
นี่แก สเปคแกเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ชอบผู้ชายไม่รู้จักโตแบบนั้นด้วยหรอ ดูก็รู้ว่าจน เขาจะให้อะไรแกได้
ฉันก็แค่เบื่อ เล่นๆไปงั้นแหละ ใครจะไปคิดว่าเขาจริงจังขนาดนั้น ฉันก็ไม่ได้ไร้สาระ ที่จะต้องคบกับผู้ชายที่ไม่รู้จักโตแบบนั้น
มันต้องแบบนี้สิเพื่อนฉัน
อืม
เดี๋ยววันหลังนะฉันจะแนะนำผู้ชายที่ดีกว่านี้ให้เธอ
อืม
ไป
เฮ้ยมิว นี่แฟนแกเหรอ
ไม่ ไม่ใช่แฟนฉัน
นี่แก เราก็นั่งนี่มาสามชั่วโมงกว่าแล้วนะ ไม่คิดจะไปหาพี่เขาหน่อยเหรอ
ช่างเขาเหอะ ปล่อยเขายืนตากแดดอยู่งั้นแหละ
ฮัลโหล หนังใกล้จบหรือยัง
ใกล้จบแล้ว ทำไม รอไม่ไหวแล้วเหรอ
ผมไม่รอแล้ว
รอมานานขนาดนี้แล้วอ่ะ หนังก็ใกล้จบละ จะไม่รอจริงๆเหรอ
ผมได้ใช้เวลาของหนังเรื่องหนึ่ง เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ว่าผมรักคุณมากแค่ไหน แต่ตอนนี้ ผมแค่อยากใช้เวลาที่เหลือของหนังเรื่องนี้ มาปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง แต่คิดดูแล้ว มันน่าเสียใจนะ ที่เรายังไม่ได้เป็นแฟนกัน คุณก็ไม่ใช่ของผมแล้ว ผมยอมรับว่าคุณ หาผู้ชายที่ดีกว่าผมได้ รวยกว่าผม และเป็นผู้ใหญ่มากกว่าผมได้ แต่ผู้ชายแบบผม คุณหาที่ไหนไม่ได้อีก คำว่ารักคุณ ผมจะไม่พูดอีกแล้ว ถ้าออกจากปากผม คงไม่มีค่าสำหรับคุณ คงไม่มีค่าสำหรับคุณ